อ๋อโอเคก็กราบสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมกันผมเชื่อฟังนะวันนี้ก็มาจะแบบไม่ไม่ตะโกนเหมือนเดิมนะมาแต่แต่ต้นคลิปตะโกนนะเพราะว่าก็แค่อยากตะโกนนะมาเริ่มกันเลยนะครับท่านผู้ชมไปไม่รีรออะไร let's go คืนที่สามตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวตื่นเต้นว่ะตื่นเต้น อ่าตื่นอันนี้ตื่นเต้นจริงนะอันนี้ปกติผมอาชีพผมจะไม่ได้แสดงอาการจริงๆนะอ่าเพราะว่าผมจะเอาเอาแค่ตัวคลิปแต่อันนี้ตื่นเต้นจริงนะครับนะ โอ้ เพิ่มเสียงไหมโอเคเพิ่มเสียงแค่นี้พอแล้วผู้ชม จะอรรถรส ดูท่อด้วย ต้องดูท่อด้วยมันดูท่อนะครับนะ ที่จริงผมเคยเห็นครับที่จริงผมเคยเห็น cutscene ในเกมนี้ด้วยนะผมผมไปดูคลิปเบอร์ดอโก้มานะครับนะคือ cutscene เนี่ยจะไม่ spoil ครับแต่เป็น cutscene เกี่ยวกับเออคล้ายๆ FNAF นะครับนะมันก็ประมาณนั้นแหละนะเดี๋ยวรอดูนะครับนะไม่รู้มาคืนไหนนะ ผมดูผ่านๆนะผมข้ามดูแล้วก็เจอ cutscene ที่ดอโก้เล่นนะครับนะ ไปติดตามช่องดอกไปติดตามช่องเขาได้นะครับนะช่องเขาดี โอเค ตอนนี้เราต้องดูไอ้หุ่นพวกนี้ก่อนนะ ไม่รู้มันจะมาคืนไหน อาจจะมาตีหนึ่งนะครับเพราะคราวนี้คืนที่สาม เพราะมันเพราะคืนที่แล้วมันหยวนให้มันเพราะคืนที่แล้วเกมมันหยวนให้แบบประมาณประมาณจะช้ามาแบบเรื่อยๆตีสองอ่ะส่วนใหญ่ อันนี้น่าจะมาตีหนึ่งแล้วมาครับท่านผู้ชมคืนที่สามอาจจะเป็นคืนเอาจริงก็ได้นะ เออแล้วคืนที่สี่อาจจะเป็นคืนแบบโคตรโคตรยากส่วนคืนที่ห้านี้เป็นคืนแบบนรกแตกเลย อาจจะเป็นยังไงก็ได้นะ ระวังด้วย แล้วต้องดูเช็คในท่อนะถ้าหุ่นตัวไหนไม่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 ขยับเลยไม่มาเลยสักคืนเนี่ยเราก็ต้องเช็คในท่ออยู่ดีนะครับนะท่านผู้ชมเผื่อมันมีตัวแบบ ตัวในห้องโถงนะครับเนี่ย อย่างไอตัวไอตัวห้องโถงตรงนี้ โหหายไปเยอะ เออเออ อันนั้นน่าจะบอล อันนั้นน่าจะแบบของปลอม ดด อุ้ย shit โอเค อืม ไม่ได้แอม โอ้ยมากันทีอะ ไอหมูไอหมูบ้าคลั่งนะผู้ชม อุ้ย ตกใจ เฮ้ยตัว ตัวอะไรวะ โอ้ย ตาย ตัวอะไรวะไอไอพ่อคุณไรไอพ่อคุณไรมาได้ยังไง What Game over เลยไอพ่อคุณไรมาได้ยังไงนะผู้ชมไอจระเข้น่าจะจระเข้นะผู้ชม เออ ตายเลยปะโถ ไม่น่าเลยนะผู้ชม ใช่ตัวจระเข้มันต้องทำยังไงอ่ะ ไม่รู้ หรืออาจจะต้องปิดประตูสองด้านก็ได้นะท่านผู้ชมอาจจะปิดไปได้ก็ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้คราวนี้ เพราะเมื่อกี้มันต้องมาถี่ไงเราอาจจะต้องปิดประตูสองด้านไปตลอดเกมเลยก็ได้ มา คืนที่สามมันยากนะนะ คนสร้างเกมนี้ทำให้ยากมากๆเลยนะคืนที่สาม ถ้ามีหลายนิ้วก็ดีสิ โอเคต้องประหยัดพลังงานด้วยนะท่านผู้ชมนะอย่าเพิ่งดูเลยตอนนี้ ผมว่าแค่เช็คท่อ ไม่ต้องเออที่จริงเอออย่าเช็คท่อดีกว่า ถ้าเช็คถ้าเช็คท่อตอนนี้นี่ บอกได้คำเดียวเลยว่า เออมันจะไม่มีตัวอะไรมาหรอกนะตอนนี้ ตีหนึ่งอาจจะตีหนึ่งมันจะมาแล้วท่านผู้ชม เป็นอย่างที่ผมคิดจริงด้วยตาเมื่อกี้ตีหนึ่งมันมาละเมื่อกี้ โอเคคราวนี้เราเราแบบต้องต้องเล่นอย่างมีสตินะท่านผู้ชมนะ อย่าค่อยเขว ประหยัดได้ไหมประหยัดพลังงานก่อน เราจะได้มีพลังงานตุนไว้เปิดปิดประตูสองสองด้าน โอเค ประมาณนี้แล้วก็พัก รอให้ตีหนึ่ง เราจะกักตุนพลังงานนะผู้ชมนะ โอเคพลังงานประมาณนี้ได้ละ ประมาณตีหนึ่งมันจะมาโอเคนั่นไง ไอ้ด็อกซูด็อกมาก่อนทุกคืนนะครับนะไม่รู้ทำไม อย่ามาเอากระดูกแล้วมั้งในร่างกายมีกระดูกไง อ๋อไอตรงนั้นเป็นโปสเตอร์จริงด้วยครับนะไอไอตรงที่มันเป็นแบบหน้าหน้าหน้าแบบกระต่ายบอนนี่ โอเคมันมามันมาแล้ว ไอดูจระเข้ดีกว่า ไม่อยาก ไม่อยากให้จระเข้มาเลย จ้องจ้องหน้าใช่ไหม ผมเกลียดจระเข้ เพราะว่าต้องปิดประตูสองด้านแน่นอนเลย เออปิดเปิดอ๋อมันสามารถปิดผีได้โอเค อุ้ย มาหนึ่งตัวครับ พริกหมู โอเคจระเข้ ต้องมันดูจระเข้เหรอ เฮ้ยยังไม่ไป โอ้ อุ้ยจระเข้จระเข้ มันดูจระเข้นะดูแค่ท่อแล้วก็อันนี้แล้วก็เปิดปิดไฟก็พอแล้วมั้ง เนี่ยพลังงานเนี่ยพลังงานอย่างเยอะเลยโหรวยรวยครับรวยรวย yes จระเข้ต้องระวัง ปิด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 เออ ตู่บ้าอะไรเมื่อกี้เสียงตึง เออสองพี่น้องนรก เออเออมัน จระเข้อ่ะโอเคจระเข้ยัง ปิดทำเตียอะไร โห ไปสักที จระเข้จระเข้ต้องดูด้วย เฮ้ยอ๋อต้องดูมันต้องดูมันต้องต้องมันดูจระเข้ใช่ไหมน้องผู้ชมห้ามมันห้ามให้มันลุกมาจากเออเวทีมาเลยนะถ้ามันลุกมานี่คือเราอาจจะตุยไม่มีทางรอดนะ โอเคน่าจะประมาณนั่นแหละ โอ้ เออ โอเค No โอ้นั่นแหละดี เมื่อกี้ผมน่าจะไม่ได้ดูจระเข้นะตาเมื่อกี้มันก็เลยมาหาได้อย่างไรก็ Golden Freddy เลย Golden Freddy ภาคหนึ่งอะ มันมายืนอยู่หน้าแบบตรงกลางอะ อ่ะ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  จุดจุด นี่เป็นไง เหลือเฟือนะผู้ชม ปิดประตูสองข้างก็ได้นะผู้ชมเก่งเกินไปนะ จีจีไฟเผื่อ โอ้ อืม อ๋อเชียร์ลีดเดอร์มา ปิดทั้งสองหน้าเลยดีกว่านะผู้ชมแต่หมดนะโอเคเสร็จละว้าวโคตรง่ายเลยผู้ชมก็แค่แบบดูดูจระเข้เยอะนะแล้วก็ผ่านแล้วนะเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ก็ได้นะคะถ้าเผื่อใครอยากเล่นเกมนี้นะ เออ มันมันโหลดฟรีนะครับนะในเออไปไปไปหาโหลดเองก็โหลดฟรีมันโหลดมันโหลดฟรีนะท่านผู้ชมนะโอเคมี cutscene เลยไหม มี cutscene เลยไหมอยากดู cutscene แล้ว ไม่มีเนี่ย ทำไมผมเห็นของแบบคนต่างชาติเขาเล่นแล้วมันมี cutscene อะ
In front of you, you have one of our mascots, Cracky.
อ๋อ
Tonight, you'll be checking his arms to see if there is any malfunction.
อ๋อไอตัวนี้ชื่อว่าแคกกี้เห รอ โอเค
And if there is, you'll be repairing it so he can play the keyboard tomorrow. The automatic repair system will begin now.
เช็คใช่ไหม แขนโอเค มา มันคงไม่ jump scare ผมเห็นของคนต่างชาติมันสามารถไปประหันหันไปด้านหลังได้ด้วยนะ แต่ในโทรศัพท์น่าจะหันไม่ได้นะผู้ชมนะมันน่าจะยากเกินไปสำหรับเขาน่าจะคิดไว้อยู่แล้วนะ คือแบบคนต่างชาติเขาเล่นในคอมไงแบบมันหันไปข้างหลังได้มันข้างหลังมันจะมีแบบพวกอินโดซีแล้วต้นมามาแบบมาค่อยๆมาหาเราข้างหลัง แต่ในโทรศัพท์ไม่มีนะผู้ชมนะ เช็คแขนเช็คเช็คมั่วๆมันคงไม่ jump scare ใช่ไหมท่านผู้ชม มันน่าจะแบบวางระบบมาให้ jump scare แค่เช็คเฉยๆครับนะ นะมันมันให้มันแค่ให้เช็คแขนแบบตัวละครเฉยๆถ้า jump scare นี่จะยากเกินไปเขาก็เลยแบบให้แค่แค่เช็คนะน่าจะง่าย โอเค มา คาแรคตี้ คล้ายๆแคคเกอร์นะคล้ายๆแคคเกอร์ แต่อันนี้เป็นชื่อว่าแคกกี้
Great job.
ดีมาก
Our automatic repair system didn't find any errors. See you tomorrow.
โอเค เจอกันพรุ่งนี้ โอ้ แล้วตานี้ก็จบไปอย่างสวยงาม โอ้ โอ้โห โอ้โห นี่ไงครับซีนอีกแล้ว โอ้โอเคแล้วปะโอ้ part นี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับนะ ก็ถ้าใครชอบกดไลค์นะครับถ้าใคร <coughs> ไม่ชอบนะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะ ก็บ๊ายบายนะ เจ็บคอ